อ่าทุกคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าเมื่อเราลงทะเบียนไปสอบ GED Science แล้วเราต้องเจอกับอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าสิ่งที่เราต้องเจอสิ่งที่เราต้องปฏิบัติมันมีอะไรบ้างเนาะในการสอบ GED Science ให้มันผ่านไปอย่างราบรื่นนั่นเองเนาะโอเค GED Science นะครับจะเป็นการสอบผ่านคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับเมื่อจะสอบสี่วิชาใช่ไหมสอบวิชาอะไรก็ตาม มันจะสอบผ่านคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเนาะทีนี้อ่าหลายคนเริ่มกังวลแล้วสอบผ่านคอมพิวเตอร์จะทำไงดีนะจะรอดไหมนะโอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างข้างในนะครับเมื่อเราเข้าไปสอบนะครับสิ่งแรกที่คนทำเลยก็คือเขาจะเก็บอุปกรณ์มือถือสื่อสารรวมถึงเครื่องคิดเลขนะครับพูดเลยนะครับเครื่องคิดเลขเขาเก็บเราไปด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นโลหะทุกชิ้นเนาะนาฬิกากิ๊บติดผมต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้มันรบกวนการสอบนั่นเองนะครับทีนี้บางคนเริ่มสงสัยเอ๊ะเขาเก็บเครื่องคิดเลขเราไปแล้วจะทำไงล่ะคิดเลขต้องใช้มือหรือเปล่าใช้หัวสมองหรือเปล่าบอกเลยครับว่าการสอบ GED Science นั้นหรือการสอบวิชาอื่นๆนั้นการสอบผ่านคอมพิวเตอร์นี้นะจะมีการให้เครื่องคิดเลขครับปรากฏขึ้นมาอยู่ในข้อนั้นๆเลยข้อไหนต้องใช้มันก็จะขึ้นมาให้ครับข้อไหนไม่ต้องใช้มันก็จะหายไปนั่นเองอ่าแต่ถ้าเกิดสงสัยบางคนสงสัยว่าเครื่องคิดเลขหน้าตาเป็นยังไงนะครับพี่ก็จะแสดงมาในรูปให้เราดูนะครับว่าหน้าตาแบบนี้ครับเป็นยี่ห้อ ที ไอ สามสิบ เอ็กซ์ เอส นะครับโอเคทีนี้สอบวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องสอบกี่ part นะครับแต่ละวิชาจะสอบไม่เหมือนกันนะครับมีหลาย part แต่ว่าวิทยาศาสตร์นั้นหรือ GED Science มีแค่ part เดียวครับ take เดียวจบเลยหนึ่งทีนะฮะเอาให้หมดนะฮะก็การสอบครั้งนี้จะใช้เวลาทั้งสิ้น เก้าสิบ นาทีครับหรือก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับทันไหมเนาะทันไหมเนาะดูซิก่อนว่ามีกี่ข้อนะครับอ่ะมันมี สามสิบสี่ ข้อนะครับ สามสิบสี่ question นะครับถามว่าแล้วข้อหนึ่งมันเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่เนาะก็จะประมาณ สอง นาทีครึ่งนะครับอ่ะก็ส่วนมากจะเป็นก็จะสามารถทำกันได้ทันเนาะคือไม่ได้ถึงขั้นว่าทำไม่ทันขนาดนั้นนะครับทีนี้บางคนก็เริ่มสงสัยเพิ่มเติมอีกว่าเอ๊ะ สามสิบสี่ ข้อเนี่ย สามสิบสี่ question เนี่ยมันจะเป็น multiple choice หมดเลยหรือเปล่านะครับพี่ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ด้วยนะครับว่ามันมีทั้งหมด ห้า แบบครับ five testing format นะครับก็คือ หนึ่ง multiple choice แบบที่เราเข้าใจกันนั่นเองก็คือมี สี่ choice ใช่ไหม A B C D แล้วก็เลือกแค่ หนึ่ง อันที่ถูกต้องที่สุดเนาะในการตอบนะครับแล้วก็ submit แล้วก็เลือกไปยังข้อต่อไปนะครับอันที่ สองครับเราจะว่า drop down drop down หน้าตาเป็นยังไงนะเอาแล้วเป็นยังไงเนาะให้นึกถึงตอนที่เราทำแบบสอบถามนะครับว่ามันจะมีกล่องใช่ไหมแล้วก็จะมีลูกศรแล้วก็จะจิ้มอะไรปุ๊บมันก็จะมีแถบให้เราเลื่อนออกมาครับให้เราเลือกว่าว่าจะเป็นอะไรเนาะเช่นถามว่าคุณเพศอะไรเนาะ gender อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคำว่า male กับ female โผล่มาให้เราเลือกเป็นต้นนะครับเอาจริงๆแล้วนะสำหรับพี่มันก็คือ multiple choice นั่นแหละครับแต่แค่เปลี่ยนรูปแบบให้มันดูมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอันที่สามอ่ะมาแล้ว fill in the blank บางคนเริ่มสงสัย fill in the blank เอ๊ะ ต้อง fill เป็น words เป็น sentence หรือว่าต้องเติมอะไรกันแน่เนาะใน GED Science ครับ จะให้เติมเป็นตัวเลขครับ ข้อนั้นจะเป็นการคำนวณอะไรบางอย่าง แล้วให้เราพิมพ์ตัวเลขเข้าไปใน blank ที่เขากำหนดให้นะครับทำไมต้องเติมเป็นตัวเลขเนาะ เพราะว่าตัวเลขนั้นมันคือเกิดจากการที่เราคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ใช่ไหม ซึ่งภาษาคณิตศาสตร์นั้นเป็นภาษาที่เขาใช้กันทั่วโลกเนาะทำให้คำตอบของแต่ละคนแต่ละประเทศจะเหมือนกันครับ ดังนั้นเขาเลยให้ตอบเป็น fill in the blank นะครับ ถัดมานะครับตัวที่ สี่ เราเรียกว่า drag and drop นะครับ drag ก็คือการลากนะ drop ก็คือการวางนั่นเองครับ ก็คือเขาจะมีกล่องมาให้ครับ กล่องจำนวนมากมาให้ ให้เราทำการลากกล่องคำตอบนั้นไปยังโจทย์นะครับ อย่างเช่นโจทย์ถามว่าตัวไหนบ้างนะที่เป็น solid ตัวไหนบ้างนะที่เป็น liquid ก็ลากกล่องคำตอบเนี่ยไปยังกล่องหลักที่เขากำหนดให้นั่นเองครับ หรือบางครั้งนะครับที่บางทีก็ไปเจอมานะครับ ให้สลับครับ สลับคำตอบเรียงกันเลยครับ มี ห้า กล่องสลับมั่วๆกันให้เรียงใหม่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ก็เรียกว่า drag and drop เช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายเราเรียกว่า hotspot นั่นเอง hotspot เป็นยังไงนะ เหมือนตัวกระจาย Wi-Fi หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ hotspot ใน GED นะครับ ก็คือการทำลงไปในกราฟ การทำลงไปในตารางเลยครับทำอะไรก็คือการคลิกครับ เช่นเขาถามว่าบริเวณไหนบริเวณที่เป็นจุดยอดนะครับ เป็น peak point peak energy ก็คลิกลงไปในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็มันจะขึ้นสัญลักษณ์มาครับ ไม่กากบาทก็เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็กด next ให้เป็นการส่งคำตอบนั่นเองครับ อ่ะ นี่ก็คือการสอบทั้งหมด ห้า รูปแบบของเรานะครับ five types of testing format นะครับ อ่ะ สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ อันแรกการสอบผ่านคอมพิวเตอร์เนาะ สอง calculator เขามีให้ครับ ตามข้อต่างๆเนาะ สาม การสอบ GED Science นั้นมีแค่ หนึ่ง part นะครับ สี่ สอบทั้งหมด เก้าสิบ นาที ข้อที่ ห้า ก็คือสอบทั้งหมด สามสิบสี่ ข้อ โอเค ทีนี้พอเรารู้กันหมดแล้วว่ามันต้องสอบอะไรบ้าง ต้องเจอกับอะไรบ้างเนาะ ทีนี้นะครับ เราจะเริ่มเรียนรู้กันแล้วว่า เอ๊ะ บางคนสงสัยอีก วิทยาศาสตร์น่ะ มันก็มีเนื้อหาเยอะมากเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น biology chemistry หรือ physics โอเค ทีนี้บางคนเริ่มสงสัยใช่ไหม พี่มีคำตอบครับ พี่ก็จะแนะนำให้น้องๆรู้กันว่าการสอบ GED Science นั้นต้องเตรียมตัวเนื้อหา เตรียมความรู้อะไรบ้างในการไปสอบนะครับ โอเคนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้มาแล้วเนาะว่า testing format ของมันเป็นยังไง หลายคนก็เริ่มสงสัยกันแล้ว อยากได้คำตอบมากเลย อยากมากเลยเนี่ยว่า เอ๊ะ การสอบ GED Science เนี่ยมันต้องสอบหัวข้ออะไรบ้างเนาะ โอเค พี่ก็ได้ทำการรวบรวมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเราต้องเตรียมตัวเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกของเรานะครับก็คือ Life Science นะครับ Life Science มีทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองอืมเยอะเหมือนกันเนาะ บางคนก็งงอีก เอ๊ะ Life Science เนี่ยมันคืออะไรกันน่ะ ถ้าในประเทศไทยเนาะเราจะเรียกกันว่าชีววิทยาครับ หรือว่า Biology นั่นเอง ก็คือพูดถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิต เซลล์ ร่างกายมนุษย์ แบคทีเรีย ไวรัสต่างๆเนาะ รวมไปถึงระบบนิเวศด้วยนะครับ อ่า นั่นคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แรกนะครับ อันที่สองนะครับก็คือ Physical Science นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Physical Science อ้าว งงอีกคืออะไร มันก็คือ Physics กับ Chemistry นั่นเองครับ ก็คือพูดถึงเรื่องของ motion นะครับ การเคลื่อนที่ law of motion เนาะกฎของนิวตันยังจำกันได้ไหมกฎของนิวตันนะครับ ที่บางคนชอบสาปแช่งนะฮะว่าไม่อยากให้ต้นแอปเปิลเนี่ย ไม่อยากให้นิวตันโดนแอปเปิลตกใส่หัว อยากเป็นทุเรียนแทนนะครับ จะได้เปลี่ยนกฎเป็นคนอื่นนะฮะ อ่ะ อย่างที่ สาม คือ chemistry ครับ ก็คือเรื่องของธาตุตารางธาตุต่างๆเนาะ แต่อย่างที่บอกไปเราไม่ต้องจำตารางธาตุ แต่เขาจะถามสมบัติอื่นๆ ที่ปรากฏขึ้นมาในธาตุนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับก็คือ Earth and Space Science นั่นเองครับ Earth and Space Science นะครับ จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สุดท้ายแล้วอ่ะพูดถึงอะไรบ้าง Earth ก็พูดถึงเรื่องของแผ่นเปลือกโลกของเราครับ Plate Tectonics รวมไปถึง Earth Layer นั่นเอง รวมไปถึงเรื่องธรรมชาติในชีวิตประจำวันของเราเนาะ Natural Resources รวมไปถึง Fossil Fuels ต่างๆ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Space Science ใช่ไหม พูดถึง Solar System เนาะ ดาวเคราะห์ ดาวบริวารต่างๆ ครับ Star and Planet นะครับ ที่เราควรทราบเนาะ เป็นพื้นฐานนะครับ ทีเนี้ยบางคนก็นั่งดูมาแล้ว เอ๊ะ Life Science เนี่ย Biology เนี่ย มันมีตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ อันอื่นน่ะ มันดูเปอร์เซ็นต์มันน้อยจัง เช่น Physical Science สี่สิบ ใช่ไหม แต่ว่ามันยังถูกแบ่งออกมาเป็น Physics กับ Chemistry ถ้างั้นเราเน้นพุ่งแต่ Biology อย่างเดียวเลยได้ไหม อ่า หลายคนก็คิดอย่างนี้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ การสอบใน GED Science นะครับ ข้อสอบแต่ละข้อมันให้คะแนนไม่เท่ากัน ยังไงยังไงสุดท้ายอ่ะเราก็ควรที่จะศึกษาแล้วก็ควรที่จะรู้อย่างครอบคลุมเนาะ มันคือ Basic of Science แล้วก็เรื่องของ Critical Thinking เนาะ การที่เราต้องคิดคำนวณต่างๆ หากเรามุ่งมั่นแต่อันใดอันหนึ่งมากเกินไป อีกที่เหลือเนี่ยค่อนข้างเสียดายเนาะ ถ้ามันจะเราเราจะเสียส่วนนั้นไปนะครับ ยังไงไงสุดท้ายพี่ก็ยังแนะนำให้นักเรียนทุกคนนะครับ ทราบกันดีว่าทุกหัวข้อมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดนะครับ โอเค หลังจากที่เรารู้แล้วเนาะว่า GED Science นั้นเป็นยังไง ต้องสอบอะไรบ้าง เจอกับอะไรบ้าง เนื้อหาโดยภาพรวมเป็นอย่างไร เดี๋ยวต่อไปนะครับ พี่ก็จะเริ่มแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มบทเรียนกันแล้วนะ ว่าการจะสอบ GED Science นั้นจะต้องรู้หัวข้ออะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันในบทที่ หนึ่ง เลยนะครับ ซึ่งเป็นบทที่เราเรียกว่า Life Science นะครับ แล้วเราเจอกันนะครับ